ในวาระส่งท้ายปีเก่า จะเข้าปีใหม่ เวียนบรรจบมาครบรอบ ขอนอบนอบ นอบน้อมและกราบไหว้ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจน พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระมหาโพธิสัตว์ พรหมเทพเทวาทั้งหลาย ทั่วพื้นปัตตภีจงอภิบาลคุ้มครอง ปกปักรักษา ทุกทุกท่านให้เดินทางไปและกลับ ถึงจุดหมายปลายทางนี้ บุญบันดาล ให้ผ่านพบ แต่สิ่งที่ดีๆ ราบยศสรรเสริญสุขอำนาจ เงินทองสิ่งดีๆในโลก จงบังเกิดแก่ท่านและครอบครัวนา จงเจริญด้วยอายุวันโนสุขังพลังสมดังใจที่มุ่งหวัง ดังปรารถนา ด้วยอำนาจผลบุญ ที่ทำมา นิรนามขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุโมทนา อำนวยพร ทุกท่านแหล จงมีทานศีลภาวนา ฟังธรรม กันบ้างเถิดจะบังเกิดความสุขสงบร่มเย็นดีจริงแท้ จงอ่านฟังพระธรรมคำสอน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราพระสงฆ์สาวกแล จะได้ประสบสิ่งดีงามเงินไหลมาโชคดีเดินทางปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขจริงแท้ ในปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะเข้ามา และเอ่ย ด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดี จากวัดป่าเชตวันนิรนามนิรนามนิรนาม ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าจะเข้าปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทานการกุศลความดีที่ท่านทั้งหลายได้ทำมา จงอภิบาลคุ้มครองรักษาญาติธรรมและเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายปวงชนชาวไทยชาวโลกทุกท่านเถิดเอวังก็มีด้วยประการราชนีแร